กับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาสาธิตวิธีการชำนะครับ กิ่งตอน ของบักนาวนะครับ อันนี้คือเป็นต้นที่ ชำ ไว้ก่อนหน้านั้นนะครับไอ้คือชำให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งก็เลยชำไว้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเอาไปปลูกนะครับ อ่าบัดนี้วิธีการชำนะครับ อุปกรณ์มีอย่างแน่พี่น้องนะครับหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ถุงดำพี่น้องนะครับ ถุงดำ นะครับ เอ่อ อยู่สวนน่ะก็สิใส่ขนาดนะครับ สี่คูณสี่นะครับ หรือ สามคูณหก สามคูณห้าก็แล้วแต่นะพี่น้องนะครับ ก็เอาแบบที่พอดีนะพี่น้องนะครับ ถุงดำ แล้วก็ ต่อมาคือแกบดำพี่น้องนะครับ แกบดำ หรือพี่น้องที่ซื้อ นะครับ ดินที่เขาขายเจ็ดถุงร้อยก็ได้นะครับสำหรับชำบักนาวครับ เพราะว่าบักนาวชำง่ายนะครับ อันนี้ถุงดำนะครับ ผมใส่ขนาดนี้ ก็ได้หรือตีใหญ่ก็นี่ก็ได้นะพี่น้อง นะครับ แล้วก็อันว่าคือคัตเตอร์พี่น้อง <coughs> คัตเตอร์สำหรับติดตัดตุ่มนะครับ แล้วก็ ไม้นะครับสำหรับค้ำนะครับ แล้วก็ กิ่งตอนบักนาวครับผมนะครับ กิ่งตอนบักนาว อันนี้ก็คือต้องต้อง เอาตุ่มไปแช่น้ำก่อนนะพี่น้องนะครับ ตุ่มยังค่อยที่บ่แตกนะครับ ผม บัดมาเบิ่งวิธีการเลยนะครับ การชำง่ายๆครับพี่น้อง ติดตามนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พี่น้องนะครับ ให้ทำการ เอาแกบดำนะครับ ทำการเอาแกบดำนี่ ใส่ถุงไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ใส่ไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการนะครับ ตัดถุง นะครับ แล้วก็เชือกฟางออกนะครับ ค่อยๆตัดนะครับ อย่าให้หากแตกนะพี่น้อง อย่าให้ อย่าให้ตุ่มแตกนะครับ ผม วิธีการนะครับ เอาค่อยๆเอาคัตเตอร์ครับ เอาคัตเตอร์กรีดนะครับ กรีดบนแล้วก็ล่าง สินะครับ แล้วก็ค่อยๆแกะออกนะครับ ค่อยๆแกะออก นะครับ บัดนี้ บริเวณนี้นะครับ ค่อยๆ แงะออกนะครับ ค่อยๆแงะออก อย่าให้ตุ่มแตกนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ นี่ครับเอาพี่ได้ เป็นลักษณะตุ่มแบบนี้นะครับอันนี้คือหาก นะครับ หากของมะนาวนะครับที่เตรียมที่ สีเติบโตแล้วนะครับหากออกมาเต็มแล้วนะครับ แบบนี้เขาก็ เอาลงถุงนะพี่น้องนะครับวิธีการก็คือ เอาลงตรงกลางนะครับ ตั้งไว้ลักษณะจังซี่นะครับ ตั้งไว้ลักษณะจังซี่ นะครับ เห็นอยู่นะครับ อันบ่มีผู้ไทยให้ถ่ายผู้เดียวมันก็ลำบากหน่อยพี่น้องขออภัยหลายๆครับบัดนี้ก็เอา แกบดำนะครับใส่ครับ ใส่ให้เต็มนะครับ บีบลงน้อยๆ นี่ครับ ใส่ให้เต็ม เต็มลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ ตอนสุดท้ายพี่น้อง นะครับ ไม้พี่น้อง นะครับเอาไม้เสียบ กันโยกนะครับ ข้างๆแบบนี้นะครับ ผมเสียบแนวนี้ นะครับเอาไม้เสียบ ข้างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนี่ครับพี่น้องนะครับ เชือกฟางครับพี่น้องมัดนะครับ มัด นะครับเชือกฟางมัด แค่นี้ครับจะเป็นอันเสร็จนะครับ บัดนี้ก็เอาน้ำมาหดพี่น้องนะครับ หลังจากเขาเห็ด เขาเห็ดหมดนี้เรียบร้อยแล้วมันบ่ครับต่อไปก็เอาน้ำมาหดครับ ตอนสุดท้ายนะพี่น้องท้ายสุดอีหลีนะครับหลังจากชำแล้วก็หดน้ำครับ หดให้ชุ่มเลยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการชำบักนาวนะครับจากนั้นก็รออีกประมาณยี่สิบมื้อนะครับ อ่าก็สามารถที่เอาไปปลูกได้เลยนะครับรากก็จะออกเต็มถุงนะครับ แต่ให้ดีก็ ให้อายุจักประมาณสามสิบมื้อนะครับแต่ว่าอย่าเกินนั้นนะพี่น้องนะครับเกินนั้นฮากมันสิคดนะครับ นี่คือการชำบักนาวง่ายๆนะครับผม สำหรับใคร มีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ การชำบักนาวนะครับผม <coughs> ขอบคุณหลายที่ติดตามครับสวัสดีครับ